สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News นัท ธนัทแท็กหา-ขอร้อง พี่เจมส์ โฆษกรัฐบาล ช่วยไปบอกให้นายกลาออกที นายธนัตถ์ ธนากิจอำนวย หรือลูกนัท ทายาทนักธุรกิจบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ของไทย อดีตผู้สมัครสสประชาธิปัตย์ และเป็นอดีตแนวร่วมกปปส.ที่ล่าสุดออกมาขอโทษคนเสื้อแดง จากที่เคยพูดพาดพิงในอดีต และเปลี่ยนจุดยืนทางการเมือง ขอร่วมขับไล่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จากปัญหาการไร้ประสิทธิภาพในการทำงาน และขัดขวางการเมืองระบอบประชาธิปไตย โดย เฟซบุ๊ก นัทธนากิจอำนวย ถึงนายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกรัฐบาล ขอให้ไปบอกนายกว่าให้ลาออก ระบุว่า ผมกราบเรียนวอนพี่เจมส์ ช่วยไปเรียนนายกให้ลาออก และหลีกทางให้ประชาธิปไตยได้เดินหน้าเถอะครับ วันนั้นเมื่อไม่นานมานี้ พี่ก็เคยเชื่ออย่างนั้น ผมเองขี้เกียจและไม่ได้อยากจะออกมาเลย เช่นเดียวกับคนรุ่นใหม่ และประชาชนอีกเยอะแยะมากมาย ไม่ได้อยากจะออกมาครับ นายกลาออกเปลี่ยนรัฐธรรมนูญ ปฏิรูปในสิ่งที่ควรจะทำ แค่นี้ง่ายๆ ก็ไม่ต้องมีการชุมนุมแล้วครับ ด้วยความเคารพครับพี่เจมส์ พร้อมแท็กไปที่เจมส์อนุชา ผมขอร้องนะครับพี่ ผมกราบละครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ